บัว
อะไรหรอ
เราขอนั่งด้วยดิ
ได้นั่งเลย
ไอ้ไตตันกล้าดีมาคุยกับบัวเหรอวะ
เอ้ย
ทำไมเล่นกันแรงจังเลยวะ
วันหลังอะอย่ายุ่งกับบัวนะ
ทำไมเธอก็ไม่ได้เป็นแฟนกับบัวนี่
เฮ้ย เป็นอะไรไหม
บัวมันช่วยไตตันวะโอ๊ยแล้วก็เจ็บแขนด้วย
ฮะเจ็บเหรอ
แต่เราอะอยากนั่งข้างเธอตรงนี้ดีกว่า
ไอ้ตั้นเป็นอะไรเนี่ยจะมาปิ๊งแล้วทำไมเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไตตันนายชอบใยบัวจริงเหรอ
เปล่าเราแค่อยากแกล้งออสการ์เฉย
ไตตันไปจีบบัวแล้วบัวชอบไตตัน เฮ้ยสวยเลยเราทำไงดีวะทำไงดีวะ
มันอ่านว่า I love you
I love you
ฮะชอบเราเหรอ
ไม่ใช่
ชอบเราเหรอชอบเรา
เฮ้ยไม่ใช่
ถ่ายรูป
ไม่ใช่อย่า
ตามทำไม
บัว
อะไร
กินข้าวหรือยังอ่ะ
กินแล้วอย่าตามมาดิ
มีแฟนหรือยังอ่ะ
โอ้ยอย่าตามมา
เดี๋ยวดิ
เฮ้ย
มีแฟนหรือยังอ่ะ
อย่าตามมา
เฮ้ยจะไปไหนนี่
ไตตันเป็นอะไรของมันเนี่ยตามตื้อบัวทำไม
โอ้ยจะตามเรื่องหนาตามไปถึงโรงเรียนเลยเหรอ
เราไม่ได้ตามเลยนะ
ไม่ได้ตามอะไรตามมาตั้งแต่ตรงนู้นถึงตรงนี้เลยอ่ะ
ก็นี่โรงเรียนเราเหมือนกันนะบัว
เออว่ะก็จริง แต่เรื่องมาเซาซีแล้วต่อไปเธอห้ามมายุ่งเราเด็ดขาดนะ
ไม่หยุด
เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้อ่ะบอย
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่ปล่อย
พวกเธอสองคนทำอะไรกัน
เปล่า
ไม่มีอะไร
ถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกเธอจะไปไหนกันเนี่ย
จะไปทางนู้น
อืม
ไปทางนู้น
ไปทางนู้น
งั้นเราไปก่อนนะ
งั้นเราไปก่อนนะ
โอ๊ย โอ๊ย
สองคนนี้มันแปลก
ๆอยากไปกระชากเลยอะรู้สึกว่ามือมันคันยังไงไม่รู้ว่าแก
ใช่
พวกเธอสองคน
อะไร
พอรู้เลยป่ะเราว่าบัวกับไตตันอะต้องชอบกันแน่เลย
เอ้าไตตันมันชอบแกไม่ใช่หรอ
แต่ว่าวันนี้เห็นว่าสนิทกันแบบจับมือกันเลยนะ
บ้าเนี่ยไม่ชอบเขาจนถึงแบบใส่ร้ายเขาเลยเหรอ
แต่ว่าฉันเห็นกับตาจริง
ๆเนี่ยสร้างเรื่องชัวร์
จริงๆนะถ้าไม่เชื่อเธอลองสังเกตดูดิว่าเดี๋ยวนี้ไตตันอะตามบัว
แต่ไตตันชอบเธอ
เอ้าแต่ถ้าชอบเราทำไมไม่ตามเราล่ะไปตามบัวทำไม
ชอบไตตันกลับเขาแล้วสิ
เราไม่ได้ชอบแค่สงสัยป่ะ
อ้าวแล้วเขินตัวทำไมอ่ะ
เฮ้ยโคตรเขินเลยว่ะบัวมานั่งข้างเราด้วยว่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อเราเล่นรูบิกอยู่อ่ะ
โอ้ยจริงดิขอเล่นได้ปะ
ได้
บัว ไปไหนมาเนี่ยตามผมต้องนานเลย
แล้วก็หนีเธอมาไงตั้น อยากทำอะไรก็ทำไปเลย
เนี่ยได้เห็นไหมผู้หญิงเขาไล่อ่ะไม่ยอมไปหรอกวะ
ไม่ไปวะ
ไปเลยอย่ามายุ่งบัว
อย่าผลักเราด้วยดิอย่าผลักเราไปด้วยดิ
ออกไป
ไปไหนอ่ะไม่อยากไป
ว้าวอย่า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 
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรกัน
เปล่าครับ
ครูมาแล้วอยู่ไม่เป็นระเบียบกันเลยแล้วเมื่อกี้กอดกันอะไรฮะแหม
ไม่ได้กอดครับครู
ไม่กอดครับ
ครูเห็นสองลูกตาเลยว่าพวกเธอสองคนกอดกันแบบกอดกันกลมเกลียวเลย
เขาทะเลาะกันค่ะครูเขาไม่ได้กอดกัน
ฮะ ทะเลาะกันเหรอ
ทะเลาะอะไรกันบัวอย่าใส่ร้ายพวกเราดิพวกเราอ่ะเป็นเพื่อนรักกันเนาะกาเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
อ่ะแล้วแต่พวกเธอเลยจะทะเลาะกันจะรักกันก็เอาเลยอ่ะมาเร็วเข้าเรียน
แต่ นี่ไม่ใช่ข้าวของครูนะคะ
เอาเหรอเออนั่งที่เรียบร้อยนะอย่าเสียงดัง
งงเลยอะแล้วว่าครูแก่ๆแล้วเนี่ยน่าจะหลงหลงลืมลืมแน่เลย
ไม่เหมือนเราเลยเรานี่ความจำดี
เราก็ความจำดีนะ
เราจำทุกอย่างได้ว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไรเรายังจำได้หมดเลย
เราก็จำได้ว่าเธอชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อย่าขี้โม้นะ
จำได้จริง
อย่ามาแอบครับน้อง
โอ๊ย
มาเกะกะ
อะไรเนี่ย
นั่นแหละ
อะไรนั่นน่ะ
หัวเราะทำไม
เฮ้ยเธอชอบเขาไม่ใช่เหรอก็คุยเดี๋ยวเขาหน่อยดี เดี๋ยวเขาก็ไม่สนใจเธอหรอก
ฉันขอคุยกับนายแบบลูกผู้ชายหน่อยได้เปล่า
ได้ดิ
นายอะ เลิกยุ่งกับบัวเถอะ
ทำไม
ก็เราอะชอบบัวมากเลย
มองอะไรวะ
ก็มองบัวไง
ไหนวะ
นู่นอะ
ไหนอ่ะ
บนฟ้า
ก็ไม่เห็นมีนะ แล้วมีอะไรต่อล่ะ ถ้าไม่มีฉันไปแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งนายรับปากแกยัง ว่าจะเลิกยุ่งกับบัว
เราอะนะ ไม่รับปากอะ
พูดดีๆไม่ยอมฟังว่ะ
ทำไมอะไม่อยากฟัง แกคิดว่าแกชอบบัวคนเดียวเราก็ชอบบัวเหมือนกันนะ
น้อยนี่
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ ตกลงไตตันชอบบัวเหรอ ความจริงชอบแพมไม่ใช่เหรอใช่ไปบอกแพมไหมไปครับเลย
บัวนะเข้าใจไหม
เฮ้ย
เฮ้ยโอ๊ยมานี่มานี่โอ๊ย
มานี่มานี่
อย่าไปอยู่กับไอ้บ้านี่เลย
จะอยู่กับบ้านนี้เลย
อะไรของพวกเธอสองคนเนี่ ย โอ๊ยโอ๊ยปล่อยทั้งสองเลย โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยแพ้
อะไรหรอ
มีอะไรจะบอกเนี่ยจะบอกด้วยข่าวดีข่าวแซ่บข่าวร้อย คือตอนนั้นนะพวกเราแอบไปได้ยินมาไตตันกับออสการ์สองคนมันพูดกันว่าไตตันอ่ะก็ชอบบัวด้วยเหมือนกันแล้วไตตันก็พูดแบบ จะไม่ชอบแพรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตามจีบบัวตลอดเลยอาจจะไม่ชอบเธอแล้วก็ได้
ฮะอะไรเนี่ยไม่มีใครชอบเราแล้วหรอ
คะแนนนิยมของเธอนะตกแล้วล่ะตอนเนี้ยคะแนนอะไปอยู่ที่บัวแล้ว
ใครมันจะอยากรู้
แต่งเรื่องเข้าไปปะอ๋อก็แต่งไปนิดนึงอะให้มันดูโอเวอร์เข้าไว้ไง ฉันว่าไม่แล้วนะน่าจะเป็นเรื่องใหม่แล้วแหละ
ใช่
ไปเถอะปะ
โอ๊ย
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย ช่วยด้วยไอ้พวกนี้อ่ะมันดึงเราไม่หยุดเลยแขนเราจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
เราไม่ได้อยากจะแย่งบัวนะแต่ไตตันอ่ะมันดึงบัวไว้เราก็เลยอยากจะช่วยบัวเธอก็รู้ไม่ใช่หรอว่าเราชอบบัว
ออสการ์ชอบบัวเลยเหรอพูดมาได้
ไตตันอ่ะชอบบัวแล้วก็ชอบบัวพวกเราก็เลยแย่งกัน
ฮะไตตันก็ชอบเหรอ
ใช่
อย่าเสียงดัง
แล้วทำไมอ่ะก็นายพูดเองนี่
ไปดีกว่าแพรไม่รู้อะไรสองคนเนี้ยมันไม่ได้ชอบหรอกมันแค่แกล้งเลยเฉยไป
กล้าบอกแพรไหมว่าเราชอบบัวเราไม่ได้ชอบบัวซะหน่อย เราแกล้งนายเนี่ย
เอ้า
แพรเข้าใจผิดเลยนายต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบยังไง
นายต้องช่วยเราให้แพรเข้าใจเราให้ได้
ไม่ช่วย
เอาลูก โอ้ยนักเรียน ร้องไห้ทำไมเนี่ยฮะ
ก็ผมอกหักครับครู
ฮะ อกหักเหรอ
ใช่ครับ คนที่ผมชอบเขาเข้าใจผมผิดแล้วเขาก็ไม่พอใจเขาก็หนีผมไปเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเป็นเด็กเป็นเล็กแฟนค่อยมีก็ได้ เรื่องแค่นี้เองเรามาโฟกัสเรื่องเรียนกันดีกว่านะนักเรียนนะ
พูดง่ายแต่เวลาทำใจอ่ะมันทำใจยาก
โอ้ไม่เป็นไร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 
ครูแก่แบบเนี้ยครูไม่เข้าใจคนที่ชอบคนอื่นหรอกครู ครูไม่เคยมีแฟนหรอกครู
แล้วมาว่าครูเฉยไม่ต้องเครียดเนี่ยเมื่อก่อนตอนครูวัยรุ่นนะครูก็เคยอกหักแบบนักเรียนนี่แหละ
แล้วครูทำไงให้ลืมอะครับ
ครูก็เลยเปลี่ยนจากชอบผู้หญิงอะ ไม่ชอบผู้ชายแทนไงล่ะ ครูล้อเล่นเนี่ยหายเครียดยัง หายเครียดแล้วใช่ไหมยังไม่ต้องเครียดไปอ่านหนังสือตั้งใจเรียนดีกว่าไปเจอกันนักเรียน โอ้ว่าแต่วันนี้วันอะไรอะ
อันนี้ครูพูดจริงพูดเล่นวะเนี่ยเดี๋ยวครูจะไม่ได้จริงวะเนี่ย เฮ้ยงงไปหมดแล้วอะเฮ้ยไม่ได้อย่าสับสน เราอะต้องไปง้อแพรให้แพรกลับมาชอบเราเหมือนเดิม
แพรต้องห่วงนะ คือเราไม่ได้ชอบออสการ์จริงๆนะแพรไอสองคนนั้นมันแค่แกล้งเราเฉยๆเราไม่ได้ชอบจริงๆนะ
เรารู้แล้วนะรู้แล้วว่าเธอไม่ได้ชอบออสการ์เพราะว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบออสการ์เท่าไหร่แล้วอะ
ว่าแล้วทำไมเพราะเราเห็นที่เธอมองไตตันนะ เธอรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เวลาออสการ์บอกว่าไตตันชอบเราด้วยอะ
ไตตันอะชอบบัวแล้วก็ชอบบัวพวกเราก็เลยแย่งกัน
ฮะไตตันก็ชอบเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ได้ชอบไตตันเลยสักนิดนึง
นิดนึงก็ไม่มีหรอไตตันอะป๊อปมากมาในห้องอะใครๆก็อยากเป็นแฟนด้วย
แต่เราไม่ได้ชอบจริงๆ
แพ้ เราขอโทษนะเมื่อกี้ เราแค่แกล้งออสการ์เฉย
ๆขอโทษเราทำไมอ่ะเธอยังไม่ทำอะไรผิดเลย
ขอโทษที่ทำให้เธอเข้าใจผิดไง
ใช่ถูกบัวถูกเลย
เห็นไหมเขินอะดีแพ้เขินอะดี เขินใช่ปะแม่ยิ้มยิ้ม
เออหน้าเราเขินมากเลย
เออ เราช่วยได้แค่นี้ไอ้ตัน สู้
โอ้ยอย่าเพิ่งไป เออไปด้วยดิไปไปไป ไปด้วย
อะไรเนี่ย อ๋อโอ๊ยจะไปทางไหนก็เลือกมาสักทาง
อย่าเพิ่งไปดิ
ไตตันเราจับมือบัวทำไมไม่ต้องมายุ่งกับเพื่อนเราเลยนะ
โอ๊ย
เอาไงต่อดีวะ
เริ่ม
นี่พวกเธอสอง
ไม่ใช่คน
ไตตัน
มีกัน
พูดไหม
กัน
พ่อยังไง
ไม่ได้เขินไตตันนะผมเขินพี่บัว
เริ่มไหมเริ่ม
แต่มึงไม่ปล่อยนะแต่มึงไม่ปล่อย
ความรักเอาชนะทุกอย่าง
แต่ตั้งกับออสการ์สองคนมันพูดกันว่า โอ้ยลืม
ชอบบัวเริ่ม
ชอบบัว
โอ้ย
ไม่ได้มันแมน
ไป
หัวเราะ3 2 1